สวัสดีครับ พบกับผมครูต้อมมีดทำมือแล้วก็ Abstract Knife นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมนะครับ เป็นมีดที่ทำเก็บไว้ใช้เอง อันนี้ก็ใช้งานมา สักพักนะครับ เป็นมีดเหล็ก เอส ยู พี เก้า ครับ อันนี้ตัวนี้แต่เป็นมีดที่ผมตีร้อนนะครับ ขึ้นรูปมา ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้สาทร แล้วก็คลอคุดนะครับ เดี๋ยวจะมาลองฟัน อันนี้น้ำหนักไม่มากนะครับ ถ้าให้ทายก็น่าจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อยกรัม ก็เป็นงานใช้เบาจนไปถึงหนักนะครับ ว่าใช้งานได้ดีนะครับ ด้วยทรงแล้วก็ด้วยด้ามด้วย โอเคครับ เป็นพกไว้เดินป่านะครับ พกติดตัวมีซองมีอะไรก็ถือว่าใช้งานได้ดีน้ำหนักเบาไม่เป็นภาระมากนะครับ ในการพกพา การกินไม้การ ซับแรงกระแทกก็ดีนะครับ เพราะว่าเป็นด้ามกันเนาะ ก็ ถือว่าโอเคผ่านนะครับ คม ไม่เสีย เราจะเก็บไว้ใช้เองนะครับ เล่มนี้ อย่าทักมาจีบนะครับ เจ้าของมีใจอ่อน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ